งง
แล้วก็ decline
ก่อนเชิญยังไงอะคุณแม่ทำไม่เป็นน่ะ
เชิญใคร
เอเบียร์คนละยำ
อุ้ยกินยำไหมลูก
ลองชิม
เดี๋ยวนะ
กินยำไหมลูกหนูแม่ยำให้
นี่ไงแขกรับเชิญ มัน
ทำไมทุกคน decline อ่ะเขาเป็นอะไรกัน
เขากลัวมารี
นี่ นี่สามีกับเมีย รูปสามีกับเมีย
นี่มีอีกคอหนึ่งเราก็เข้ามา
decline
เรื่อยๆ
อันนี้ตัวอะไรเหรอคะ
ไอไม่รู้อ่ะ
ชื่อลาล่าชื่อลาล่านะ รู้สึกเขาจะไม่ผิด
ตัวเวอร์
เราก็แอบกลัวมีชีวิตขึ้นมาทำไมอะ
ใช่
เพราะตอนกลางคืนน้องจะมาวิ่ง
นี่น้องคนนี้มีมงด้วยคอนี้มีมงด้วย
เราขอใครไลฟ์ไหมแล้วถ้าเขารับเราบอกว่า
มันชื่ออะไรนะแม่
เย้ชนะ 1 ล้าน
ลอร่า ชื่อลอร่า
เออเอาไหมแล้วบอกว่าคุณเป็นผู้โชคดี
เออโอเคโอเค
เอา 100,000 พอไหม1 ล้านอาจจะเบื่อ
คุณเป็นผู้โชคดีคนแรกที่เอาไลฟ์กับเราได้1 ล้าน
1 ล้านรูปี
เออ
หนึ่งล้านหนึ่งล้านสมจุ
ไม่ได้กดเลยทำไมมันเป็นไร
ไป
ไว้ไม่มีคนละ นี่น่าจะโดนบล็อก
โอ้คนไปไหนอ่ะ
แล้วคนนี้คือใครอ่ะลองเชิญไปเรื่อยนะ
เชลโล
คนดูแฟน
สบายดีเจ้า
ก็88เหรอ
จินทอดปลาตือ เคยกิน
อุ้ยอยาก
โอ้ยเห็นบ๊อบปี้ไปกินอยู่อร่อยไหมรีวิวหน่อยสิ
อร่อยพี่ชอบอาหารเหนือ
มันเป็นอะไรอ่ะชินทอดปลาตือ
จิน
มันคืออาหารเหนือทอด I love
เอ
I ชอบกินไส้อั่วเขามีปะแต่ไม่เคยไปเลยนะร้านป้าเตือ
อติดต่อ โทรหาคนขับ
เขาบอกอาหารใต้ใช่ไหม
เหนือลูก
เหนือ
อ๋อ
อร่อยมากไก่ทอดหมูทอดน้ำพริกหนุ่มน้ำพริกตาแดงข้าวเหนียว
ชอบกินน้ำพริกสีเขียวอ่ะ
อุ้ม
ฮัลโหลค่ะเมื่อกี้ผมพี่ทอนเงินให้เพื่อนหนูไม่ครบอะค่ะ
ไม่มีใครอยากไลฟ์กับเราเลยเนาะ
ปฏิเสธหมดเลยจริงๆด้วย
เขากล้าปฏิเสธเราได้ยังไง
เดี๋ยว
คือเขาขายของอยู่ป้านแล้วเราก็ไปรบกวนเขา
อ่ะ
ไม่ของแล้วมันต้องมันเพื่อนบอกว่าขาดไป100 นึงอะค่ะ
อุ้ยเอาละ แม่เปิดของชาวบ้านก่อน
ได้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 ค่ะโอเคเป็น
เนาะ
อ่าของที่
ไม่มีใครอยากไลฟ์กับเรา
แรนดอมเลยเพราะว่าพรุ่งนี้หยุดงานพรุ่งนี้งานหยุด
มาค่ะ
โอ้
พรุ่งนี้พวกยูมีงานกันหรือเปล่า
พรุ่งนี้ไม่มีจ้าแต่มีไปกินกุ้งที่อยุธยา
กุ้งแม่น้ำสุด
สุดสุด
I love กุ้งมาก I love อาหารทะเล
ทำไมหมูเข้ามาไม่ได้
อู้ใครอะ
ไว้ใคร ไว้ดีใจด้วยชนะ1 ล้าน ทุกคนปิดเขาทำของใส่เราแน่นอน
ซุ่มบอก นี่มารีซุ่ม
เป็นคนไทยหรือเปล่าคะ
你是什么？
ไกลัวเหรอ
โอ้งงมา
ไม่เอาแล้วไม่เล่นแล้ว
เขาเล่นกล้องสุดๆเลยนะ
ทำยังไงอ่ะเล่นสิ
เสน่ห์ใส่เราด้วยนะเมื่อกี้
เขาทำแบบนี้ชิงช่าช่า
น่ากลัวอยู่นะเอาดี
เธอเหรอทำยังไง
มันนี่ปิดเสียงเขาเลย
เมื่อกี้คนจีนมะหรือไม่ก็เวียดนามอ่ะ
ๆภาษาจีนแต่มันแล้วแต่เหมือนคนไทยอยู่นะ
ญี่ปุ่น ป๊อปปี้อย่าไปอินไว้คน
เขาพี่ภาษาจีนได้มะ
มั่วทั่วป๊อปปี้อินไว้คนไทย
เอาก็แกบอก random
เออ
ทำยังไงอ่ะ
ไม่ใช่ random ขนาดนี้ประเทศอื่น
เรียนน้องคนไทยแหมแม่ แล้วคนไทยเราก็แบบ สวัสดีค่ะ
ทำไมอะเจ็บบ้าง
ทอนเงินที่เบสไป
ไม่ใช่แบบนี้ ชิงช่าช่า
ขาดไป100
ชิงช่าช่า
เบสให้แบงค์ 500แล้วก็เหมือนว่าเขาอะ
เฮ้ยทำมันเปิด
ค่ารถอะมัน262แต่เขาทอนเขาให้แบงค์500ไปแต่ทอนมาแค่
ว้าว
เมื่อกี้น่ากลัวไหมทุกคน
162 100แต่ว่าเมื่อกี้โทรไปนางบอกว่าเดี๋ยวโอนคืนมาให้ก็เลยให้พร้อมเพย์แกไปก่อน
อืม
แต่นางรออยู่นางบอกว่าเดี๋ยวผมรีบโอนให้นะครับเมื่อกี้อะ
ที่
เอาละ
อืม
แรนดอมหรือยังทุกคน
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ ยินดี
สวัสดีค่ะอุ้ยหนู
คุณเป็นผู้โชคดีได้รับเงินรางวัลจากมาริสาวารุณี1 ล้านบาท
1 บาท
ฮัลโหล
แน่
อืม
ฮัลโหลกรมศูนย์คะสอง
วิชื่อโอปอลด้วยอ่ะ
ใช่ค่ะชื่อโอปอ
นี่โอปออยู่ชื่อโอปอเหรอคะ
แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ใช่ค่ะชื่อโอปอ
ปิดค่ะปิดเลย
ว้ายชื่อโอปอเหรอ
แม่
ไม่ค่ะก็ปีนี้ก็คือไม่เป็นรองแล้วนะคะเป็น
ค่ะดีใจด้วยค่ะคุณน้องโอปอล
น้องโอปอได้มอง MUT
ไปเลยป่ะ
ใครอยู่ข้างหลังคุณน้องโอปอลคะ
ค่ะ
ใครอยู่ข้างหลังคุณน้องอะคะ
อ๋อพอดีห้องนี้อยู่กันหลายคนค่ะพี่ๆเห็นด้วยเหรอคะ
โอเค ถือว่าได้ถือว่าทัน
อุ๊ยสวัสดีค่ะคุณเพื่อนคุณน้องโอปอล
ดีค่ะ
คุณแม่สั่งนะคะ
ดิน ชื่อกิกกี้ค่ะ
ฮายกิกี้
กี้ค่ะ
ความแบบตามน้ำตามทะเลสุด
โอปอสนใจ
โอปอลอยู่แถวไหนเนี่ย
Miss Universe Thailand ไหมคะ
โอ้อาจไม่ถึงขนาดนั้นเลยสิคะ
ๆไปประกวดอะไรไหมคะน่ารักจัง
หนูเคยเวทีตรงข้ามค่ะ
ว้า
อ่า
เป็นยังไงเป็นยังไงสนุกไหมคะ
ไหนเล่าสิยังไง
มันแบบว่าเลยหนุ่ยรักมุกรักมุกเลยค่ะคุณพี่ก็เลยแบบว่ารักทุกแล้ว รอผู
พักก่อน
พอก่อนพักก่อน
เหนื่อยทุกเอลูก
มันเลยหนุ่ยแม่มันเลยหนุ่ยรักมุกรักมุกเลย
เอาละ
แล้วเราแรนดอมได้แบบว่าได้นอนนอนตัวแม่
แม่หนูก็ตก
โอปอลต้องแปลให้มารีฟังด้วยนะจะอยู่พูดคนเดียวนะ
เฮ้ยแต่หนูคุ้นๆหน้าพี่ๆหมดเลยนะเนี่ย
เธอไม่รู้จักฉันได้ไงฉันคือดารานะ
อุ๊ย
ใช่
เธอใช้ว่าคุณไม่ได้เดี๋ยวต้องรู้จัก
คน คนบอกว่าโอปอคือหลีดมอกรุงเทพ
ใช่เออ
เท้าเนี่ยพี่กับป๊อปปี้ก็มากรุงเทพ
รหัสอะไรคะโอปอ
อะไรนะคะ
รหัสอะไร
อ๋อหนูอะรุ่น65
57เหรอ
โอ้
หกอะไร65
จริงเหรอเอาพี่ไปมอกรุงเทพกันใช่ไหมคะ
พี่คนเดียวค่ะ
อ๋อ
หอการค้าประ
ที่จบมาจากฮอกวอตส์
ก็วิทยาลัยกุลสตรีวังหญิงโบสบาตง
ไอก็จบมาฮอกวอตส์
อ๋อเขาส่ง
กับแฮร์รี่พอตเตอร์
ถ้าอยู่บ้านซิลิทรีนะ
เอ็มพอเตอร์
ไอซ์
เรียนคณะอะไรคะโอปอ
อะไรนะคะพี่แบบ
เรียนคณะอะไรคะ
อ๋อหนูเรียนนิเทศค่ะเรียน broadcast
อื
อ๋อ
ม
ปอปออยู่กรุงเทพเหรอคะ
ใช่ค่ะอยู่กรุงเทพพี่มาเรีย พูดไทยชัดมาก
แล้วพรุ่งนี้
งงปะ
พูดไทยชัดมาก
พูดเขมรได้ด้วยนะ
โอ
ค่ะ
พูดเขมรได้ด้วยนะคะ
้ จะเป็นใช้หลายภาษานะ
ไม่เห็นมันไม่เขามอง
มีเลิศ อืมไม่แต่หนูอ่ะคนชื่อแล้วเนี่ยน่าจะแก๊ง MU
เอ้ยแกเอ็มยู
เฮ้ย
หนูติดตามอยู่ค่ะหนูดูอยู่
จัง
เลิศ
ไม่ชอบไปแล้ว
เมื่อไหร่จะมาคว้าอีกรอบค่ะ
ไปแล้วอยู่
อยากประกวดอีกหรือเปล่า
โอ้ยหนู เพิ่งดูดวงไปเขาบอกว่าถ้าลงอ่ะเฮ้ยขนลุกเฮ้ยขนลุก
ลงจะมงใช่ไหม
โอ
หนู้อะขนลุกหนูอะ
คุณพี่ขนลุกค่ะแอร์หนาวมากบ้านแม่เอ็มงง
เปิด
โอปอยูไม่รู้หรอเราเป็นใครบ้างอ่ะ
มาก
พูดสิคะพี่มะลิเอ็มนครราชสีมา
เฮ้ยแกกูเกิลอยู่ใช่ไหม
เออนะ
แบบบอกอยู่ใช่ไหมในไลฟ์ใช่ไหม
มา ใช่ไหมกีกี้บอกเธอใช่ไหม
รู้นะว่ามีโพย
ไม่มีไม่มีไม่มีค่ะรู้ไม่แต่
โอปอลงเลยลงเลย
ไปแล้วคุณแม่
ก็พูดมานะ
ไม่ไหวหรอกโอ้โหดูพี่มะลิแล้วดูหนูหนูต้องไปบีบ
อุ้ยก็สวยเหมือนกันสวยคนละแบบ
จริง
แบบไหนอ่ะ มีแบบไหนบ้างอยากรู้เสือกว่าแบบฉันสู่ในโลกส่วนตัวของฉัน
ถ้าวัดในห้องหนูสวยสุดค่ะห้องเนี้ยหนูอยู่คนเดียว
จบ
เอ้ยเพื่อนเพื่อนหนูไม่สวยเท่าหนูใช่ไหมเราเทียบกัน
ใช่
พี่ไปแล้ว
กิกกี้เธอสู้โอปอลไม่ได้เลย ทำไมหมี่ยิ้มได้อ่ะโอปอล
อะไรนะคะ
ตุ๊กตาเธอขยับได้อ่ะ
จริงเหรอ
ฮะ
จริง
อืมจริงอ่ะ
อ๋อมันเป็นหุ่นยนต์เหรอคะ
ใช่ค่ะมันมีพลังงานบางอย่างน้องชื่อน้องเนยน้องเน่าค่ะอันเขามีหมีเนยอันนี้หมีเน่า
อะไรจ้า
อันนี้คือสุ่มกันมา
โอปอลงมิส
สวัสดีจ้า
โอปอไปลง MUT ปีหน้าเลย
แต่ไปหนูไปซีหุ่นก่อนหนูไปดูดวงมายังไม่จบ
เออเอาเราดูดวงก่อน
อ๋อเออไปดู
บอกว่าแล้ว
เดี๋ยวมิสโดมินิกันก่อน
ดวงมา
เขาก็บอกว่า
ไว้ Beyonce โลเล่โลเล่โลเล่
เขาบอกว่า
เร็วๆฟังดูดวงก่อน
หนูก็ไปดูเขาบอกว่าหนูถามว่าพระแม่อยากบอกอะไรเขาก็บอกว่าเขาก็เป็นรูปแบบมงลงอย่างเงี้ยเขาบอกว่าปีเนี้ยปีนี้หรือปีหน้าหรือถ้าหนูคิดจะลงนางงามอ่ะมันจะไปได้ไกลมากจะไปได้แบบไกลอ่ะ
แล้วถ้าประกวดจะประกวดกับจังหวัดอะไรอ่ะ
เอาละ
แล้วแต่คนจะแล้วแต่คนส่งค่ะถ้ามีคนแบบว่าเอ็นดู นี่ก็
ก็ฝากตัวไว้เลยยังว่างอยู่นะคะ
ตัวได้นะคะ
เออ
ก็ตอนนี้มีผู้ติดตามอยู่1.5 ล้านถ้าหนูไปเอ็มยูอาจจะเพิ่มเป็น10 ล้านก็ได้ค่ะ
เออ
อ่ะ อาเสียงลาถ้าไม่มาเจอกัน
อุ้ย
เลย
เดี๋ยวหนู
นี่อยู่ปีอะไรแล้วเนี่ยโอปอ
ปีสามแล้วค่ะ
อุ้ยแม่คนฟอร้านห้าโอปอ
ของคุณ2 ล้านเนี่ยอ้วนเลย
อ๋อแม่
อุ้ยช่องเก่าหนู3 ล้านนะแต่มันปิว
เฮ้ยก็เป็น4.5
จริงเหรอ
ล้านแล้วเนี่ย
โอ้ของนี้8.8 ล้าน
ของนี่8,000
วันนี้ไอไปซื้อเครื่องสำอางมาด้วยนะมารี
เฮ้ยแม่เอ็มไม่ให้หนูมาด้วยเลย
เขาไม่เจอเพราะเธอรีบจากมา
ไม่ แล้วอันนี้เลิกจริงหรือจ้อจี้คะเนี่ยที่แม่เอ็มจะไม่ส่งแล้วอ่ะหนูรอเชียร์นะ
เออแถลงข่าวค่ะ
เธอรู้จักฉันเหรอไม่ได้คิดจะบอกเลยหน้าคุ้นๆอยู่เลย
ต้องปิดตำนานนะคะเราต้องปิดตำนาน
เธอรู้จักฉันเหรอไม่คิดจะบอกฉันหน้าคุ้นๆอยู่เลยเธอรู้จักฉันเลย
หนูจำได้วันนี้คลิปแม่เอ็มกับพี่ไฮดี้เพิ่งขึ้นฟีด
เออ
เออ
รู้จักพี่ป๊อปปี้เหรอ
เคยหนูก็รู้จริงหนูจะบอกว่าหนูคุ้นทุกคนเลยนะอาจจะเห็นมันเพราะว่าหนูก็ดูนางงามหนูก็เป็นคนดูนางงามหนูก็
อันดี
แต่คุณสุดคนผมหยิกปะ
ใช่ค่ะหนูรู้สึกว่าเขาเป็นเซเลบดังมากที่แบบว่าชื่อมันอยู่ตรงเนี้ยชื่อมันอยู่ตรงเนี้ยชื่อซูริหรือเปล่าคะเนี่ยเขา
ฉีดยาฉีดยา
ใช่
ใช่แบบ ดังมากจริง
เป็นแพทย์หญิงโอปอ
คุณ